ราคาทองคำกลางสัปดาห์ไปจนถึงสิ้นสุดสัปดาห์นี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาหาคำตอบในรายการครับ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมคุณอินเทรดเดอร์นะครับกับรายการเปิดกราฟมองทองกลางสัปดาห์ เราจะมาดูกันว่าราคาทองคำกลางสัปดาห์ไปจนถึงสิ้นสุดสัปดาห์นี้ แนวโน้มจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับกราฟราคาทองคำใน time frame หนึ่งชั่วโมง จะเห็นได้ว่าเมื่อวานจากราคา สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยประมาณราคาเมื่อวาน ราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวอยู่ในกรอบเขาเรียกว่าอยู่ในเทรนด์ขาลงในระยะสั้นเป็นเทรนด์ขาลงใน time frame เล็กนั่นเอง ซึ่งถ้าเราจะดูใน time frame ใหญ่ก็คือยังเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่ แต่ทีนี้ถ้าเรามองใน time frame เล็กหรือว่าในกรอบราคาตามที่เราเทรดเป็น day trade เราจะเห็นได้ว่ากรอบราคาใน time frame เล็กเนี่ยเขาทำ low ต่ำลงทำ high ต่ำลงใช่ไหมครับ แต่ว่าเมื่อวานมีการ breakout ในเทรนขาลงขึ้นมานะครับ ฉะนั้นตรงนี้เรามองว่าราคาทองคำของเราเนี่ยจะสามารถไปต่อได้ตามเทรนด์ใหญ่ของเขานั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่านะครับมีเหตุผลไหนที่ทำให้ราคาทองคำของเราทำการ breakout ในเทรนขาลงระยะสั้นนี้ขึ้นมาได้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรที่ส่งผลกับราคาทองคำกันบ้างเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ก็มีคำแถลงจากคุณ Morgan Stanley คาดการณ์ว่าการแถลงการของ FOMC จะเปิดทางให้มีการลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนี้นะครับ โอ้โห เหตุผลนี้ก็ทำให้ทองคำของเรานะมีการทะยานขึ้นนะตั้งแต่ราคา สองพันสามร้อยแปดสิบสี่ ขึ้นมาจนถึง สองพันสี่ร้อยสิบ เมื่อคืนคือพุ่งขึ้นมาได้เลย อีกข่าวหนึ่งก็จะเป็นเอ่อ บี โอ เจ นะครับส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ย ซึ่งอันเนี้ยจะกดค่าเงินดอลลาร์ ซึ่งการกดค่าเงินดอลลาร์ทำให้เป็นการหนุนทองคำให้ขึ้นอีกหนึ่งปัจจัย หลังจากนั้นนะครับยังไม่พอยังมีข่าวที่เป็นข่าวสงครามที่มีการโจมตีเบลารุสหลังจากถูกโจมตีนั้นก็ทำให้หนุนราคาทองคำขึ้นไปอีก อันนี้ก็จะเป็นเหตุผลหลักๆเมื่อวานที่เกิดเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์สนับสนุนทองคำขึ้นมาจนถึงวันนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันด้วยนะครับว่า มีข่าวไหนกลางสัปดาห์นี้ไปจนถึงสิ้นสุดสัปดาห์นี้ที่มีผลกระทบกับราคาทองคำของเราบ้าง เริ่มต้นจากวันนี้เวลา หนึ่งทุ่มสิบห้า จะมีข่าว เอ ดี พี Non-Farm นะครับ อันนี้ก็มีผลกระทบต่อทองคำโดยตรงเลย ฉะนั้นใครที่เทรดทองคำก็ระมัดระวังในการเทรด ยังไงก็ดู กราฟกันด้วยนะครับตอนหนึ่งทุ่มสิบห้าแล้วก็อีกทีนึงช่วงสามทุ่มจะเป็นยอดการขายบ้านที่รอการขายเขาเรียกว่ายอดขายบ้านที่รอการปิดการขายยอดขายบ้านที่กำลังรอการปิดการขายอันนี้ก็จะเป็นช่วงสามทุ่มเอ่อใน Forex Factory นี้มันจะเป็นขาวแดงนะแต่ว่า ส่วนตัวนะครับอันนี้ไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อราคาทองคำมากส่วนตัวว่าที่จะกระทบต่อราคาทองคำก็จะเป็นช่วงนี้ครับหนึ่งทุ่มสิบห้า หนึ่งทุ่มสิบห้าแล้วก็หนึ่งทุ่มครึ่งจะเป็นดัชนีค่าจ้างดัชนีค่าจ้างแล้วก็จะเป็นตัว เอ ดี พี Non-Farm ตอนหนึ่งทุ่มสิบห้านั่นเองตัวนี้จะส่งผลกระทบกับราคาทองคำโดยตรงเลยหลังจากนั้นวันพฤหัสบดีนะหรือพรุ่งนี้ก็จะมีข่าวอ่าทุ่มครึ่งนะครับทุ่มครึ่งจะเป็นอัตราการยื่นรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกพรุ่งนี้นะครับหนึ่งทุ่มครึ่งอันนี้ก็โอ้โหแรงแน่นอนนะครับหลังจากนั้นมาเจอกับข่าว ไอ เอส เอ็ม Manufacturing พี เอ็ม ไอ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นดัชนีดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะครับดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิต สองทุ่มสี่สิบห้า นี้ส่วนสามทุ่มจะเป็นดัชนี พี เอ็ม ไอ นะครับภาคการผลิตจากสถาบัน ไอ เอส เอ็ม จะเป็นสถาบัน ไอ เอส เอ็ม ช่วงสามทุ่มนะครับอันนี้ก็มีผลต่อทองคำเช่นเดียวกันมาต่อด้วยนะครับวันศุกร์นี่โอ้โหวันนี้ข่าวแรงเลยข่าว Non-Farm Payroll นะครับวันศุกร์นี้นะครับมีข่าว Non-Farm นะตอนหนึ่งทุ่มครึ่งตามด้วยอัตราการว่างงานนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าข่าว Non-Farm แล้วก็อัตราการว่างงานนี้จะออกมาเป็นยังไงเราต้องลุ้นดูใครที่เทรดทองคำวันศุกร์นี้ต้องระมัดระวังในการเทรดให้มากๆเพราะว่าเหวี่ยงแน่นอนแล้วเดี๋ยววันจันทร์เดี๋ยวเราจะมาสรุปอีกทีว่าราคาทองคำเป็นไปตามที่เราคาดการไว้หรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกราฟราคาทองคำกันบ้างตอนนี้นะครับราคาทองคำนะครับอยู่ที่ราคา สองพันสี่ร้อยยี่สิบ จากที่เมื่อคืนมีการ break out เทรนขาลงระยะสั้นขึ้นมาได้แผนของเราในการเทรดในวันนี้ก็มองว่าเป้าหมายของเราที่จริงอะเป้าหมายของเราอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เหรียญเลยแต่ทีนี้ตรงนี้กราฟเนาะเขาไม่ได้วิ่งเป็นเส้นตรงนะครับเขาต้องมีการทำสวิงเรื่อยๆฉะนั้นมุมมองการเทรดของเราในวันนี้นะครับผมยังมองว่านะครับจะเป็นการย่อย่อแล้วก็ทำการซื้อขึ้นไปจะเป็นการซื้อขึ้นไปโดยเป้าของผมก็คือเป้าแรกก็คือ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ อ่า สองพันสี่ร้อยห้าสิบ หลังจากนั้นเป้าที่สองผมคือ สองพันห้าร้อย เลยนะครับ สองพันห้าร้อย ผมว่ามาแน่ๆมาแน่ๆ สองพันห้าร้อย นี่มาแน่ๆฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องมาคอยดูกันว่าเขาจะสามารถทำราคาถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ได้หรือเปล่ามุมมองระยะเขาเรียกว่า เทรนหลักยังเป็นเทรนขาขึ้นเนาะแต่ทีนี้เราเป็นการเทรดแบบ day trade เราจะมาดูระยะสั้นหรือว่าเราจะย่อลงมาดูใน time frame ที่เล็กลงนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับกราฟทองคำนะครับใน time frame สิบห้า นาทีในราคาสิบอ่าใน กราฟราคาทองคำสิบห้านาทีครับจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่ากราฟมีการ break out trend ขาลง ขึ้นมาแล้ว แต่ตอนนี้นะครับราคาทองคำยังไม่สามารถทำลาย swing high ล่าสุดได้ swing high ล่าสุดอยู่ที่ราคา สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด โดยประมาณ ฉะนั้นวันนี้นะครับเป้าราคาทองคำของเราต้องทำ high ให้สูงกว่า สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด แล้วเดี๋ยวจะมีการย่อ แล้วช่วงที่จังหวะย่อเนี่ยจะเป็นการเข้าซื้อของเรา ซึ่งราคาที่มันย่อเนี่ยเรายังไม่รู้หรอกว่าราคาเขาจะลงมาถึงเท่าไหร่ครับ อันนี้เป็นเพียงการคาดการณ์นะครับว่า ถ้าในมุมมองทางเทคนิคของผมที่ใช้เทรดทุกวันเนี่ย อันดับแรกต้องทำเขาเรียกว่าทำ swing high ใหม่ที่สูงกว่า สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ได้ก่อน และจะมีการย่อลง ซึ่งจังหวะที่ย่อลงนี่เราจะทำการส่งแผนนะครับ แผนในการซื้อขึ้น เพราะว่าเป้าราคาเราจริงๆอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ไปจนถึง สองพันห้าร้อย เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งแผนต่างๆนะครับ หรือว่า trade setup ผมจะทำการส่งในกลุ่ม ซึ่งพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อหรือว่าคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพื่อที่จะเข้ากลุ่มแผนเทรดของเราได้ โอเค อันนี้ก็จะเป็นนะครับมุมมองของวันนี้ไปจนถึงวันศุกร์นี้ ยังไงก็อัปเดตเรื่อยๆในกลุ่มนะ ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมติดตามในกลุ่ม แล้วก็คลิกลิงก์ด้านล่างนะครับ เพื่อเข้ากลุ่มของเราได้ ผมจะทำการส่งแผนให้ทุกวันเลย เป็นแผนการเทรดนะครับ เป็น day trade โอเค อันนี้ก็เป็นมุมมองนะครับว่าถ้ากราฟมีการทำ high ที่สูงกว่าสวิงเดิมได้ เดี๋ยวเราจะมารอย่อแล้วก็ช้อนซื้อกัน อันนี้ก็จะเป็นมุมมองนะครับ ภาพโดยรวมสำหรับวันนี้ไปจนถึงวันศุกร์ก็ยังจะเป็นแผนที่ย่อ แล้วก็ช้อนซื้อขึ้นไป โอเคครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการจากโบรกเกอร์ Hantec Market โบรกเกอร์ที่เปิดมาแล้วกว่า สามสิบห้า ปีนะครับ แล้วช่วงนี้เขามีแคมเปญดีๆ ก็คือเนี่ยครับ จะเป็นโปรโมชั่นของคนที่ชอบเทรดทองคำทอง spread แค่ เก้า จุดนะครับ ซึ่งเป็น spread ที่คงที่ ซึ่งส่วนตัวผมใช้อยู่นะครับ โอ้โห เทรดได้ สนุกมาก ไม่ต้องกลัวว่าเวลาเจอข่าวแล้ว spread จะห่างนะครับ จะชน ที พี แล้วไม่ได้ราคาที่เราตั้งเอาไว้ spread เก้า สุดยอดมาก ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ แอดของ Hantec Market ได้เลยเช่นเดียวกัน อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยกับแคมเปญดีๆของ โก ไนน์ หรือว่าเทรดทอง spread คงที่ที่ เก้า จุดนั่นเอง แล้วก็นะครับในกลุ่มของเรานะครับที่ผมได้เอ่ยไปจะมีการส่งแผนรายวันอ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างจะมีการส่งแผนรายวันให้ในกลุ่มทุกวันพร้อมกับตารางข่าว แล้วก็เขาเรียกว่ามีการวิเคราะห์ว่าข่าวไหนมี ผลกระทบต่อราคาทองคำเดี๋ยวเรา จะได้พบกันในกลุ่มใครที่สนใจก็อย่าลืมคลิกเข้ากลุ่มด้านล่างนี้ได้เลย โอเคครับ วันนี้นะครับเราก็ได้รู้แล้วว่าปัจจัยที่มีผลกระทบต่อราคาทองคำของเรามีอะไรกันบ้างนะครับ แล้วแนวโน้มราคาทองคำของเรากลางสัปดาห์ไปจนถึงสิ้นสุดสัปดาห์นี้เป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับ กับรายการเปิดกราฟมองทอง วันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ยังไงช่วยกันกดไลค์กดแชร์ ฝากกด subscribe ให้ด้วยก็แล้วกัน แล้วเจอกันใหม่วันจันทร์นะครับ วันนี้ขอตัวลากันไปแล้ว สวัสดีครับ